วัวจะสุขภาพไม่ดี
ใช่ไหมครับ
อ่าคือหน้าหนาว
มันสู้ฝน
หน้าหนาวก็คือเราผสมเดือนไหนลบไปสามเราให้อยู่หน้าหนาวให้ได้
อืม
ให้อยู่ปลายฝนปลายฝนนะครับ
ครับ
ปลายฝน ต้นร้อน
อ๋อ
ต้นร้อนคือวัวจะสุขภาพดี
ครับ
ถ้ามาหน้าฝนเนี่ย มันเฉอะแฉะ
อืม
วัวปอเป็นปอดบวมได้สะดืออักเสบได้ง่าย
ครับ
นะครับต้องต้องเหมือนเรามีวัวสาวแล้วเราก็ต้องจัดโปรแกรมทีนี้เทคโนโลยีการจับสัตว์ให้เป็นพร้อมๆกันมันทำได้ง่าย
ใช่ไหมครับ
ครับทำได้ง่ายมีทั้งฮอร์โมนที่เร่งมีทั้งการกระตุ้นต่างๆ
อืม
กระตุ้นต่างๆกระตุ้นต่างๆนะ
ต้องขอบคุณพี่หมอในในเรื่องของการผสมวัวแล้วก็ให้คลอดในหน้าหนาว
ในฤดูนั่นนั่น
ปลายฝนต้นหนาวครับ
ปลายฝนต้นหนาว อ่ะ
แต่ผมก็แนะนำนำเกษตรกรพี่น้องให้เกษตรกรว่าให้เลี้ยงวัวให้อ้วนตอนฤดูร้อน
ใช่ใช่
เพราะว่าเข้าหน้าฝนมันจะมีโรคภัยเยอะ
เออใช่ใช่
โรคระบาดก็เยอะก็แนะนำไปแบบนี้เพราะฉะนั้นวันนี้ได้ประโยชน์เรื่องการทำให้คลอด
ใช่ใช่ อ่า ครับหน้าปลายฝนต้นหนาวฮะ
ปลายฝนต้นหนาว ครับ
ก็ก็จะได้อาหารก็ยังสะสมอยู่เยอะอยู่
ใช่
แล้วก็ ความชื้นในความชื้นในคอกพันธุ์พืชสะพัดก็จะน้อย
อืม
เรื่องไส้เดืออักเสบ เรื่องปอดบวมก็จะน้อยลง
อืม
แล้วก็หน้าหนาวแมลงจะน้อยกว่าหน้าฝน
อืมครับนี่ครับมีมีประโยชน์ครับ
แมลงดูดเลือดครับ
ผมถึงบอกพี่น้องเกษตรกรว่าพี่หมออุดมเนี่ยเป็นเบอร์หนึ่งเรื่องสุขาภิบาล
<laughs> สารวานนะสารวานนะ
<laughs> จัดสารบาลสุขาภิบาล
จบสารวานเพราะเราสารวานเท่าๆแล้ว
ครับ <laughs> ครับ